สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบ้านแหลมมะขาม ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดครับ วันนี้ผมอยู่กับกูรูผู้รู้เรื่องมะขามด้านข้างผมนี้นะครับ สาวสวยคนนี้ชื่อว่า พี่วนาแสงสีหรือพี่สาวนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วนึกยังไงมายังไงถึงอยากจะทำผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มครับ
ค่ะ คือว่าบ้านเราอะเนาะจะทำการท่องเที่ยวโดยชุมชน ทีเนี้ยมันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในชุมชนเราเยอะ ชุมชนของเราอะมันยังไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เราจะขายให้แก่นักท่องเที่ยว ทีนี้ทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่าบ้านเราอะเป็นบ้านแหลมมะขาม ชื่อแหลมมะขาม ทีนี้เราก็อยากเสนอผลิตภัณฑ์ ที่เป็นมะขามเออ
ครับพ้องกับชื่อของ
แล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ้านเรา
ทีนี้เราก็เลยได้ทางวิทยาลัยชุมชน มาช่วยเรื่องการทำมะขามจี๊ดจ๊าด
มะขามจี๊ดจ๊าดนะครับ
ค่ะ และ
รสชาติถ้าจะจี๊ดจ๊าดน่าดู
<laughs> จี๊ดจ๊าดค่ะต้องลองดู <laughs> ค่ะ
<laughs> ทราบมาว่ากลุ่มเรามีการตั้งชื่อผลิตภัณฑ์มะขามของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือมะขามจี๊ดบ้านฉัน ค่ะ
มะขามจี๊ดบ้านฉันนะครับ มีกี่รสครับ
จ้ะ มีสองรสค่ะ
มี2รสนะครับ มีรสอะไรบ้างฮะ
รสดั้งเดิมกับรสบ๊วยค่ะ
รสดั้งเดิมกับรสบ๊วย วัตถุดิบเขามีอะไรบ้างครับ มะขามจี๊ดจ๊าดของเราครับ
ก็ มีมะขามมะขามก็เป็นมะขามบ้านเราเองเลยนะคะ มีเกลือป่น
เกลือป่นนะฮะ
ค่ะ มีเกลือเม็ด
มีเกลือเม็ดด้วย
มีพริกป่น
มีพริกป่นครับ
มีน้ำตาลทราย
มีน้ำตาลทรายด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วขั้นตอนหรือวิธีการทำมะขามจี๊ดจ๊าดของบ้านแหลมมะขามนี้
ค่ะ
ทำยังไงบ้างครับ
เราต้องเอามะขามเนี่ยมาแกะทำความสะอาดเอาเม็ดออก
ครับ
แล้วก็เราก็เอาไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอามาคลุกกับน้ำเชื่อม
ครับ
น้ำเชื่อมก็คือเราเอาน้ำตาลทรายกับน้ำไปเคี่ยวให้มันพอเป็นยางๆหน่อยๆนะคะ
ครับให้มันเหนียวขึ้นมานิดนึง
ใครมันเหนียวนึ่งมานิดนึงแล้วเราก็เอามาคลุกกับมะขามที่เราหั่นแล้วเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว
ครับ
แล้วเราก็เอาไปตากแดด
ครับเอาไปตาก
เพื่อให้มันแห้งคลายความชื้นของมะขาม
ครับ พอเราได้มะขามนะครับที่เราคลุกน้ำเชื่อมแล้วเอาไปตากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราเอาไปทำอะไรครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ เราก็เอามาคลุกค่ะ
เอามาคลุกนะครับทีนี้คลุกกับเครื่องปรุงรสอะไรบ้างครับ
ค่ะ คลุกน้ำตาลทรายเกลือป่นค่ะ
ครับมีน้ำตาลทรายเกลือป่นนะครับ
ค่ะแล้วก็พริกป่น
แล้วก็พริกป่นนะครับ
ค่ะ เมื่อเราคลุกเสร็จแล้วเราก็ใช้เกลือเม็ดค่ะ
ใช้เกลือเม็ดใหญ่
เกลือเม็ดนี่เวลาเราจะทำนี่ต้องเอาไปคั่วมันแห้งก่อนนะ
เอาไปสตุก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่เอาไปคั่วไม่ให้เขาคลายความชื้น
ให้เขาคลายความชื้นนะครับแล้วมะขามจี๊ดจ๊าดของเราก็จะเก็บได้นานขึ้นถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่เราได้มะขามจี๊ดบ้านฉันที่นำไปคลุกกับเครื่องปรุงรสต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปทำยังไงฮะ
จ้ะ เราก็จะเอามะขามจี๊ดบ้านฉันเนี่ย ใส่กระปุกค่ะเราก็ใช้แอลกอฮอล์สำหรับอาหาร
นะครับ ครับ
แล้วเราก็ นำมะขามจี๊ดบ้านฉันเนี่ยใส่กระปุกเสร็จแล้วก็ตาชั่งตามที่เรากำหนด
ชั่งตามน้ำหนักที่เรากำหนดนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ปิดผนึก
ปิดผนึกซะ
แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ ออกจำหน่าย
ช่องทางการจัดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์มะขามของกลุ่มของเราพี่สาวมีช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ขายให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกลุ่มท่องเที่ยวบ้านเราคือท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบ้านแหลมมะขามค่ะ
อ๋อนะครับ
แล้วก็ทางเพจแล้วก็ร้านขายของฝาก
อ๋อนะครับมีทั้งเพจสื่อสังคมออนไลน์
ค่ะ
Facebook นะครับท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบ้านแหลมมะขาม
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็มีร้านขายของฝากนะครับทั้งในตัวอำเภอและก็ตัวจังหวัด
ค่ะ จ้ะ
นะครับ
โทรเข้ามาหาได้ที่ 080-097-6563 ค่ะ
เบอร์พี่สาวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับเบอร์ของพี่สาวเองสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ทางกลุ่มท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบ้านแหลมมะขามก็ต้องขอบคุณวิทยาลัยชุมชนตราดมากค่ะที่ได้มาสนับสนุนเกี่ยวกับมะขามจี๊ดบ้านฉัน และก็ผลิตภัณฑ์ในชุมชนอีกมากมายหลายผลิตภัณฑ์ ทางกลุ่มเราก็ต้องขอบคุณวิทยาลัยชุมชนมากๆที่มาให้การสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่อง ต้องขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ทางวิทยาลัยชุมชนตราดร่วมกับชุมชนบ้านแหลมมะขามพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนขึ้น โดยการประสานเอาเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชนผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมจนได้ผลิตภัณฑ์ออกมาหลังจากนั้นได้มีการนำเอาผลิตภัณฑ์นั้นส่งตรวจวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการและการปนเปื้อนภายใต้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อยืนยันและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในตัวผลิตภัณฑ์มะขามจี๊ดบ้านฉันบ้านแหลมมะขาม ขอฝากผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านแหลมมะขามไว้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ